ใส่ไข่ลงไปครับบัดนี้ ไข่ห่างหางแห้งดีครับ โอ้ยลงหมดเลยนะเออหมดเลยครับ ปลาขอนครับพี่น้องปลาขอน ใส่ลงไป ให้มันได้กินครับ สวัสดีครับ กงนักหากินที่นิสานครับพี่น้อง นะครับมาครับบรรยากาศลมไว้ๆจักหน่อยครับช่วง เกี่ยวข้าวดอ เกี่ยวข้าวดอแล้วส่วนเราจะเกี่ยวเขาใหญ่ครับพี่น้อง เขาแต่ว่าบางคนก็เริ่มเกี่ยวแล้วล่ะเขาใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ว่า เขาดอเนี่ยตอนนี้ก็คือเกี่ยวหมดแล้วล่ะนะครับอยู่ในช่วงรอเกี่ยวเขาใหญ่ครับ แต่ก็ถือว่าตอนนี้ก็ยังพากันเกี่ยวอยู่เต็มทงเต็มท่าเหลือง นะครับตอนนี้ทุ่งหลวงท้องครับอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง นะครับ จากที่คลิปก่อนนะครับพี่น้อง ข้างหลังเป็นน้องงาม นะครับคลิปก่อนพาพี่พาน้องมาใส่ตุ่มไว้นะครับ เจอมือดี คาบตุ่มแล่นเข้าป่า <laughs> นะครับกันอ้ายสายติดตามสิฮู้ครับว่า เอ่อ แม่ยังคาบตุ่มแล่นเข้าป่าว่าซั่นที่เขาสังเกตเบิ่งมื้อนั้นหลายคนก็ว่า จอนฟ้อนแดบางคนก็ว่าอีเหนแดว่าซั่นว่า นะครับ ก็เลยสิพาพี่พาน้องมาลองเบิ่งว่าโตอีหยังนะครับ มันมาคาบตุ่ม มันมาคาบตุ่มแลน นะครับ เขาจะมาลองสอนวิธีซื่อๆนะครับมื้อนี้ได้บ่ได้บ่ว่ากัน นะครับจังไดก็ต้องลองเบิ่งนะครับ มันเป็นโตอีหยังกันแน่มาลองครับ เอาภูมิปัญญาแต่สมัยโบราณน่ะมาลองเบิ่งนะครับ ได้บ่ได้จังว่ากันครับพี่น้อง นี่แหละพี่น้องน้องน้ำน้องนี่แหละ นะครับข้างบนนี่เป็นป่า ครับข้างบนนี่เป็นป่า นะครับเป็นปลา ปลายูคาปลาใหญ่ปลา เป็นโคกเป็นดอนเป็นนี่แหละพี่น้อง นะครับ ส่วนข้างล่าง นะครับตรงนี้เป็น น้องน้ำนะครับสองสามน้องติดกันไปนี้ลงนี่สิเป็นแม่นไฮแม่นนาครับนี่พี่น้อง เป็นที่ไฮที่นา นะครับที่ไฮที่นา นะครับนาโคก นะครับ มือนี้เขาจะมาลองนะครับพาพี่พาน้อง มาลองสอนวิธีใส่ นะครับดักสัตว์นะครับ สัตว์ใหญ่ครับมาน้องมือนี่ นะครับบ่แม่นหนู บ่แม่นกบบ่แม่นปลาแต่ว่าสอนวิธี ดักสัตว์ใหญ่กว่าเก่า ใหญ่กว่าหนูนะครับ สิเป็นอีหยังไปเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง เมื่อนั้นเขาใส่ตุ่มไว้ซื้อนั่นนะครับซื้อมือปลายนิ้วผมนะครับ วันนี้ตุ่มเฮียนะครับตุ่มเสียตุ่มหายเขามาน้ำหานะครับ ผมไปพอยืนปูนพี่น้องอยู่ในร่อง ร่องทั้งน้ำลงน้ำไหลน้ำโคกไหลลงหมดเลยพี่น้อง นะครับ มันแก่ตุ่มมาพี่ นะครับ ไป เห็นไหมพี่น้องมันแก่ตุ่มมาพี่พี่น้อง อันนี้เป็นทางน้ำ ทางน้ำอยู่โคกครับพี่น้องเนี่ย น้ำโคกไหลลง อะไรพี่น้องขึ้นไปนี่เป็นแม่นป่า นะครับ ผมคิดว่าทำเล มองเหมาะมองเจาะมองนึงกันน่าจะเป็นมองนี้เลยพี่น้อง นะครับเดี๋ยวพาพี่พี่น้องลองเบิ้งครับ ครับ อุปกรณ์ที่ใส่มือนี่นะครับ สิมีไม้ นะครับ ไม้ มือลักษณะนะครับเด้อ เป็นไม้นะครับ แล้วก็เสียก นะครับมันจะมาลองเบิ้ง เป็นอุปกรณ์ที่ใส่ดักสัตว์ไงครับพี่น้อง นะครับสิเป็นจังใดเขาเอิ้นว่าจังใด อ่าอีสานบ้านผมเอิ้นว่า แห้วจก นะครับนี่คือแห้วจกครับพี่น้อง นะครับที่ใส่เบิ้งน้ำมันนี่ละเบิ้งทำเลแล้ว น่าจะแม่นมองนี้ครับพี่น้อง นี่คือทำเลที่เขาใส่มือนี้ครับ นะครับส่วนเหยื่อที่ใส่ครับ ไข่ นะครับ ไข่ครับ ปลาครับพี่น้อง ปลาคอน นะครับ ลองเบิ่งกันครับ ขุดหูพี่น้อง ขุดขุดร่องนะครับขุดร่องลึกๆนะครับ เพื่อที่จะเอาใส่ไข่ป้อนลงไปไข่กับปลาครับพี่น้อง นะครับขุดเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเลือกแล้วก็ เอาไข่ป้อนลงไปลองเบิ้ง ห่วยบ่ลงตัวนี้ไหม ขุดน้อยโพดขุดใหญ่โพดก็บ่ดีครับพี่น้อง ขุดให้มันน้อยๆพอดีลมไข่ เดี๋ยวสิเซาะไม้ครับ ใส่ไข่ลงไปครับบัดนี้ ไข่ห่างหางแห้งดีครับ ลงมาเลยนะเออหมดแล้วครับ ลงไปแล้วครับ ลึกจักประมาณ สองนิ้วมือพุ่นละนะครับ แห้งลึกแห้งดีนะครับ เห็นให้มันหูเป็นหูไว้ เนี่ยครับพี่น้อง การแต่ง นะครับให้มันสามารถโยกไปโยกมาได้เลียนแบบเบิ้งได้อพี่น้องเด้อ สอนวิธีให้เบิ้ง โอ้ยบ่ตรงบ่เตียงบ่ซื้อบ่เตียง ปลาขอนครับพี่น้องปลาขอน ใส่ลงไป ให้มันได้กินครับ ปลาขอน นะครับลองเบิ้งครับพี่น้อง นะครับ สอนเทคนิคสอนวิธีเด้อ นะครับหลังจากที่เขาเตรียมเมียงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอกมองตอกบอล เมียงเรียบร้อยมืดแล้วพี่น้อง นะครับปูปลาไข่อยู่ในหัน นะครับตอกหลักแล้วนะครับตอกริมใส่ริม ใส่ยังเรียบร้อยแล้วบาดนี้ก็ เขามาหา ขันมันบาดนี้พี่น้อง ขันมันทีละเขาจะไม่ยูคานะมันนี่แหละพี่น้อง เอาต้นยูคาเนี่ยแหละดึงกองต้นยูคาลงมานะครับมันเป็นขันครับพี่น้อง นี่นะครับเสียกที่เขาผูก นะครับผูกเสียขั้นไม้ยูคาไว้ นะครับ เนี่ยให้มันเป็นเสียกดึงดึงให้มันเป็นตัวดึงครับพี่น้อง ให้มันเป็นตัวดึงนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องหลักการทำงานมีแค่นี้ครับ <coughs> ถ้ามีนะครับมี สัตว์อีหยังเข้ามานะครับพี่น้องมันก็จะมุดลงไปกิน ไปกินปลา ก็ไปกินไข่อยู่ข้างในในหลุมครับพี่น้อง นะครับพอมันมามันมุดไปมันก็จะมาเหยียบไม้ตัวนี้แหละพี่น้อง เหยียบไม้ตัวกระเดื่องตัวนี้ มันจะมามุดมันมันจะมาเหยียบครับคือมันจะมุดลงครับ พอมันมุดลง นะครับมันก็มาเหยียบไม้ตัวคัดไม้คัดเก็ดตัวน้อยๆนั่นก็จะหลุดครับ เหยียบ ปึ้งดีด นะครับก็จะเขาเขาคอนะครับถ้ามีแมวก็จะเขาคอแมว นะครับถ้ามีหมาก็จะเขาคอหมาครับมือนี่ นะครับนี่ครับวิธีหลักการของมันครับพี่น้อง เอาสิขึ้นไปอีกเทื่อนึงครับ ลองเบิ้งครับพี่น้อง นี่คือไม้ไม้คัดเกล็ดครับพี่น้องเนี่ย เอามาคัดไว้ นะครับแล้วเอาไปเกาะไว้กระเดื่อง นะครับเกาะกระเดื่องไว้ นะครับ นี่นะครับพี่น้องเห็นให้เบิ่งแค่หลักการทำงานของมันนะครับ ถ้าเขาที่ใส่อีดีเขาก็ถมตัวนี้แล้วพี่น้องเด้อ ถม เอ่อเอาดินเอาดินนะครับถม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  นะครับ ถมลงคือบังคับให้มันลงไปในหูนี่อะไรครับพี่น้อง บังคับให้มันลงไปในหูนี่ ให้บังคับให้มันเหยียบไม้ตัวนี้พี่น้อง เหยียบไม้กระเดื่องตัวนี้นะครับแล้วให้ไม้คัดเจ็ดตรงนี้มันหลุดออกจากกระเดื่องนะครับ อ่าคันข้างบนก็จะดึงเชือก ดึงเชือกตัวนี้นะครับ บ่วงตัวนี้ก็จะเกี่ยวคอนะครับเกี่ยวคอหมาคอแมวนะครับพี่น้องเอานะครับเป็นเดี๋ยวเบิ้งครับพี่น้อง นะครับเป็น สอนเทคนิคการใส่บ่วงนะครับสัตว์ไงนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้ มาจากจากปู่จากย่าจากพ่อจากแม่ครับพี่น้อง เอานะครับผม ฝากไว้แค่นี้ก่อน นะครับคลิปหน้าพบกันไหมครับผม